สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์โครงการของวิทยาลัยเราเรียกว่าโครงการยานยนต์ในอนาคตเพราะฉะนั้นช่างอุตสาหกรรมไม่ว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างไฟฟ้าหรือช่างยนต์เนี่ยจะได้เรียนเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตนะครับยานยนต์ในอนาคตคืออะไรครับอย่างเช่นเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเทคนิคการซ่อมเทคนิคการดัดแปลงหลายรูปแบบหรือเป็นเรื่องของไฮบริดหรือยานยนต์ที่เป็น ปลั๊กอินไฮบริดเป็นรถไฟฟ้านะครับที่ใช้เครื่องยนต์บวกไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าอย่างเดียวหรือในเรื่องของยานยนต์ไฮโดรเจนซึ่งเป็นยานยนต์ในอนาคตเด็กของเราช่างอุตสาหกรรมจะได้เรียนสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเราร่วมมือกับ บริษัทแล้วก็ วิทยาลัยในประเทศจีนหลายแห่ง ถ้าเด็กได้ภาษาจีนก็จะมีโอกาสไปฝึกงานเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตกับประเทศจีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับโครงการดีๆวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมเนี่ยจะให้กับ ลูกหลานของท่าน วิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยเพื่ออาชีพโดยเฉพาะ แล้วเป็นเพื่ออาชีพในอนาคตที่จะมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะตกงานเนี่ยเป็นศูนย์เลยถ้าไม่เกเรนะครับที่นี่เกเรไม่ได้นะครับเรา มีการตรวจเรื่องยาเสพติดพฤติกรรมของของ ของในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเราจะต้องให้ผู้ปกครองไปจัดการเองนะครับที่นี่จะฝึกอาชีพให้เหมือนที่เยอรมันและที่สำคัญที่สุดเราร่วมมือกับ วิทยาลัยแล้วก็บริษัทหลายแห่งในประเทศจีนเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหล่านี้เพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับเรามีโครงการดีๆที่ช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับเด็กม สามมาเรียนระดับปวชกับเราเนี่ย ไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่เสียค่าเทอมนะครับ แล้วก็ค่าหอพักก็ไม่เสียแต่ค่าหอพักเนี่ยอาจจะเสียค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ค่าค่าเก็บขยะ เล็กน้อยนะครับแล้วก็ระดับปวส เรามีระบบที่ไปฝึกงานในสถานประกอบการเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะตกงานไม่มีเลยนะครับแล้วมีรายได้ระหว่างที่เรียนด้วย ที่นี่จะเรียนเหมือนที่เยอรมันครับเราจะสอนอยู่สี่อย่าง สอนเรื่อง Safety Standard Skill หรือทักษะ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายคือ Application ไม่รู้ที่ใช้งานที่นี่ไม่สอนเราจะฝึก ให้กับลูกหลานของท่านนะครับสามารถที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญเหมือนที่เยอรมันได้นะครับของเรามีทั้งระดับปวช ปวส ปตรีก็สามารถที่จะเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับหรือที่เรา ที่เปิดมาร่วมเปิดกับมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับแล้วก็หรือไปเรามีโควต้าไม่ว่าที่คลองหกที่ สุรนารีหรือสถาบันอาชีวะทั้งหลายเพราะฉะนั้นเรามีความร่วมมือมากมายนะครับกับสถานศึกษาที่เปิดระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกผมเองก็จบปวชปวส ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเพราะฉะนั้นเราสามารถเรียนเป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ปได้นะครับสนใจโครงการดีๆของเราก็ติดต่อมาที่อาจารย์ฝ่ายแนะแนวของเรานะครับตามที่อยู่ข้างล่างขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณครับ